แบทแมนยังต้องมีโรบิน นับประสาอะไรกับเล่าปี่ที่จะต้องมีกุนซือที่มีความรู้ความสามารถมาทำการช่วยเหลือ ในวรรณกรรมสามก๊กแม้ว่าเล่าปี่นั้นจะมีที่ปรึกษาฝ่ายบุญอยู่หลายคนไม่ว่าจะเป็นบีต๊กกันหยงซุนเขียน หากแต่ว่าคนที่เราสามารถนับได้เป็นกุนซือคนแรกของเล่าปี่ นั่นก็คือชีซีชีซีหรือว่าตันฮกถือได้ว่าเป็นบุคคลที่มีอิทธิพลต่อเล่าปี่เป็นอย่างมากนะครับแล้วก็ต้องบอกท่านผู้ชมอย่างนี้ว่าถ้าไม่มีชีซีผู้นี้บางครั้งอาจจะไม่เกิดยุคสามก๊กก็เป็นได้ เหตุผลก็เพราะว่าชีซีผู้นี้เป็นคนแนะนำขงเบ้งให้เล่าปี่ได้รู้จัก อาจจะไม่ได้พาไปรู้จักต่อหน้านะครับแต่ว่าเป็นการเสนอให้เรียกว่าชี้เป้ากันแล้วกันให้เล่าปี่นั้นเดินทางไปหาขงเบ้งที่เขาโงลังกังหรือว่ากุหลงจงต้องบอกท่านผู้ชมอย่างนี้ครับว่าผมขอพูดถึงชีซีแบบสั้นๆนะคลิปนี้ไม่ได้ยาวมากเพราะว่าใน YouTube ผมได้เคยทำคลิปชีซีไปแล้วนะผู้มาเสมอเมฆหากแต่ว่าสิ่งที่อยากจะมาพูดตรงนี้ก็คือว่าเล่าปี่ตั้งตัวไม่ได้จึงดันด้นนะครับโดยความบังเอิญไปเจอกับท่านอาจารย์ซือมาเต็กโชซึ่งถือว่าเป็นสินแสแว่นน้ำแล้วใครจะรู้ล่ะครับว่าซือมาเต็กโชผู้นี้อาจจะมีความเกี่ยวข้องกับสุมาอี้ก็เป็นได้แต่วรรณกรรมสามก๊กไม่ได้กล่าวถึงตรงนี้นะครับจึงไม่กล้าที่จะสรุปตรงนั้นหากแต่ว่าปฏิเสธไม่ได้ครับว่าสินแสแว่นน้ำหรือว่าท่านสุมาเต็กโชนั้นเป็นปรมาจารย์ซึ่งเป็นอาจารย์ของทั้งขงเบ้งบังทองชีซีรวมถึงบรรดากุนซือทั้งหลายที่เรียกว่า export ละครับอาจารย์สุมาเต็กโชก็ export กุนซือไปยังก๊กต่างๆทำให้ท่านอาจารย์สุมาเต็กโชนั้นไม่มีใครมาทำร้ายท่านได้นะครับเอาอย่างนี้ครับจะเล่าเรื่องชีซีให้ฟังชีซีนั้นจับพลัดจับผลูครับมาทำงานกับเล่าปี่ด้วยเห็นว่าน้ำใจของเล่าปี่นั้นดีงามก็อยากให้เล่าปี่นั้นเป็นเจ้านายเล่าปี่นั้นก็ได้ช่วงใช้ชีซีครับในศึกที่ซินเอียสามารถปราบทัพของฝ่ายวุยก๊กไปได้รอดตัวไปได้นะครับตอนนั้นยังไม่เป็นวุยก๊กนะฮะอย่างเต็มตัวแต่เป็นลูกน้องของโจโฉโจโฉนั้นเห็นว่าเล่าปี่นั้นเป็นคนไม่ได้เรื่องและทำไมจึงสามารถเอาชนะกองทัพนับ10 หมื่นของโจโฉนะที่ส่งลูกน้องไปได้ปรากฏว่าสืบไปสืบมาเป็นชีซีจึงได้ทำการใช้แผนล่อลวงครับนะโดยเอาแม่ของชีซีนั้นเป็นตัวประกันแล้วก็ล่อหลอกชีซีจนกลับมาละทิ้งเล่าปี่กลับมาช่วยแม่คิดว่าแม่นั้นตกอยู่ในอันตรายเพราะว่าเทียหยกนั้นปลอมลายมือแม่ชีซีบอกว่ากลับมาเถอะลูกถ้าลูกไม่กลับมาท่านโจโฉต้องสังหารมารดาของชีซีจนต้องลาโลกไปแบบไม่สมัครใจเป็นแน่แท้ทำให้ชีซีนั้นจะต้องกล้ำกลืนฝืนทนลาออกจากการทำงานกับเล่าปี่แล้วกลับไปที่ฮูโตนะครับเพื่อไปช่วยแม่ปรากฏว่าโจโฉนั้นใช้แผนของเทียหยกในการปลอมลายมือแม่ของชีซีเขียนจดหมายให้ชีซีกลับมานั้นทำให้ชีซีนั้นเสียรู้เพราะว่าจริงๆผมว่าจริงๆชีซีน่าจะจับได้นะครับแต่เพียงแต่ว่า EQ หรือว่าความรู้สึกในเรื่องของ emotion นั้นมันสูงมากก็เลยทำให้ชีซีนั้นพลาดพลั้งต่อแผนการอันตื้นเขินนะครับของฝ่ายโจโฉในขณะนั้นไม่ได้เป็นแผนลึกอะไรเลยนะครับถ้านึกให้ดีๆแม่ชีซีโกรธมากจึงได้ตัดสินใจลาโลกไปชีซีก็เสียใจครับสุดท้ายก็ต้องทำงานกับโจโฉชีซีทำงานกับโจโฉเรื่อยมานะครับจนกระทั่งได้จังหวะในช่วงที่บังทองมาใช้แผนห่วงโซ่สัมพันธ์ทำให้ใน ส่วนของศึกที่ผาแดงเนี่ยเมื่อโจโฉพ่ายแพ้ชีซีจึงได้ละทิ้งโจโฉและลักลอบหนีไปครับไปอยู่แบบปลีกวิเวกหลังจากนั้นเรื่องราวของชีซีก็ไม่ปรากฏอีกเท่าใดนักนะครับในวรรณกรรมสามก๊กหากแต่ว่ามรดกตกทอดที่ชีซีนั้นได้มอบให้กับเล่าปี่ก็คือก่อนที่ชีซีจะเดินทางนะหลังจากที่ลาออกจากเล่าปี่เนี่ยไปหาโจโฉเพื่อไปช่วยแม่ดังที่ผมได้กล่าวมาแล้วชีซีได้บอกว่ามีคนที่เก่งกว่าตัวเองเปรียบเทียบตัวเองนั้นเป็นเพียงแค่แสงของหิ่งห้อยแต่บุคคลผู้นั้นนั้นสว่างไสวดังจันทราดวงจันทร์คนนั้นก็คือขงเบ้งจูกัดเหลียงชีซีได้ชี้เป้านะครับให้เล่าปี่ไปหาขงเบ้งได้ถูกทิศถูกทางจนเล่าปี่นั้นเดินทางไปถึง3ครั้ง3คราขอให้ท่านอาจารย์ลงจากเขาโงลังกังมาช่วยตัวเองด้วยและขงเบ้งก็ลงมาช่วยเล่าปี่จนกระทั่งเล่าปี่ได้กลายเป็นอ๋องและเป็นองค์จักรพรรดิเล่าปี่เลยทีเดียวครับดังนั้นครับท่านผู้ชมครับเรื่องราวของสามก๊กที่เล่าปี่เติบโตมาได้แน่นอนว่าจิ๊กซอว์ที่สำคัญส่วนหนึ่งเลยนะครับก็ต้องยกความดีครับให้กับชีซีหรือว่าตันฮกผู้นี้เรื่องราวน่าสนใจนี่คือกุนซือคนหนึ่งที่อยากจะเล่าให้ฟังเป็นอย่างมากครับถอดรหัสสกัดกลยุทธ์ เอาละครับท่านผู้ชมครับคุยกันสักเล็กน้อยนะครับคลิปนี้ไม่ยาวมากนะฮะแต่ผมคิดว่ามีคุณค่าเป็นอย่างมากในช่วงถอดรหัสสกัดกลยุทธ์ครับที่เราจะมาคุยกันถึงเรื่องของชีซีหรือว่าตันฮกเนี่ยผมต้องบอกว่าเป็นบุคคลคนหนึ่งที่ต้นร้ายปลายดีถูกต้องครับท่านผู้ชมครับต้นร้ายปลายดีหมายความว่าในช่วงตอนต้นของชีวิตเนี่ยชีซีนั้นมีความระหกระเหินนะฮะไม่สามารถที่จะอยู่กับใครได้อย่างยาวนานนะครับไปอยู่กับคนนั้นคนนี้ก็ไม่ถูกใจนะฮะไปเจอซุนกวนก็ไม่ชอบนะครับเพราะว่าอาจจะเป็นเขาเรียกว่าสอนศิลป์ไม่กินกันนะฮะบุคลิกของผู้ที่จะมาเป็นผู้บังคับบัญชาถ้าไม่ตรงแล้วเนี่ยชีซีก็ไม่เอาละครับสุดท้ายมาเจอกับเล่าปี่ฮะเรียกว่าถูกใจเป็นอย่างมากเลยทีเดียวแต่ว่าด้วยวาสนาที่มันไม่รู้จะเป็นวาสนาของใครนะฮะวาสนาไม่มีต่อกันทำให้ชีซีนั้นอยู่กับเล่าปี่ได้เพียงแค่แป๊บเดียวแต่ท่านผู้ชมครับชีซีถือได้ว่าเป็นตัวละครตัวหนึ่งนะฮะที่มีความสำคัญและมีบทบาทเป็นอย่างมากที่ทำให้เล่าปี่นั้นเติบโตและเมื่อชีซีสามารถที่จะรอดพ้นนะฮะจากโจโฉมาได้ชีวิตเขาก็น่าจะดีเป็นอย่างมากเลยทีเดียวครับมีหลายคนครับพิมพ์มาถามในคอมเมนต์บอกว่าเอ๊ะทำไม ชีซีไม่ชอบโจโฉ พอแม่ชีซีลาโลกไปแล้วทำไมชีซีเนี่ยถึงไม่ หนีนะหนีจากโจโฉยังทำงานอยู่กับโจโฉอยู่คำตอบก็คือว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเรามองให้ลึกแล้วการที่จะออกจากโจโฉเนี่ยเป็นไปได้ยากมากเลยทีเดียวครับเมื่อชีซีนั้นอยู่ในสายตาของโจโฉเนี่ยผู้คนต่างๆหูตาของโจโฉนั้นเหมือนสับปะรดเลยทีเดียวถ้าจะทำการหลีกลี้หนีไปโดยไม่ลาเนี่ยอาจจะจบไม่สวยก็เป็นได้แต่ชีซีก็ได้จังหวะนะฮะจังหวะที่โจโฉนั้นแตกทัพเรือก็สามารถที่จะหลบลี้หนีไปได้ก็คงจะเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนแซ่ไม่ใช่ชีซีต่อไปจากที่ชื่อเดิมนะฮะชีซีตันฮกอะไรก็แล้วแต่ก็คงจะเป็นชื่อใหม่นะพอเป็นชื่อใหม่เปลี่ยนชื่อเปลี่ยนแซ่เปลี่ยนการแต่งกายก็ทำให้ในวรรณกรรมสามก๊กนั้นเราก็คงจะไม่ได้พบไม่ได้เห็นเรื่องราวของปราชญ์นะครับผู้ที่ฉลาดปราดเปรื่องเป็นอย่างมากอย่างชีซี ซึ่งก็อาจจะบอกได้ว่าต้นร้ายปลายดี ถ้าท่านผู้ชมนะครับอยากจะรับชมรับฟังเกี่ยวกับเรื่องอะไรก็สามารถพิมพ์มาบอกในคอมเมนต์ได้ ผมคิดว่าเรื่องราวของสามก๊กเนี่ยนะครับมีอะไรให้เรามาศึกษากันอีกมากมายเลยทีเดียวครับ ถ้าเราเปรียบเทียบนะฮะคนที่ทำงานแบบชีซีเนี่ยก็เรียกว่าเป็นคนที่ทำงานด้วย passion ทำงานด้วยหัวใจ ไม่อยากทำกับใครก็ไม่ต้องทำแล้วก็เขาสามารถที่จะรู้หลบเป็นปลีก รู้หลีกเป็นหาง สามารถเอาตัวรอดไปได้นะแม้ว่าจะอยู่กับเสืออย่างโจโฉนะครับแต่ก็สามารถที่จะหาจังหวะที่จะหลบลี้หนีไป แล้วโจโฉเองก็รู้ดีแล้วครับว่าจริง ๆ จะไปตามหาชีซีก็คงจะยาก แต่ถ้าจะตามหาจริง ๆ ก็คงจะไม่ยาก ได้ชีซีมาก็ได้แต่ตัว แต่หัวใจอยู่กับเล่าปี่นั่นเองครับและนี่แหละครับท่านผู้ชมครับก็คือเรื่องราวของ Samkok Insight ใน EP นี้ขอให้ท่านผู้ชมมีความสุขนะครับช่วงนี้อากาศก็ยังร้อนอยู่แม้ว่าจะเป็นในช่วงใกล้จะกลางเดือนธันวาแล้ว อย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยจะได้มีสุขภาพกายและใจที่สมบูรณ์แข็งแรงพร้อมที่จะทำการพักผ่อนนะครับในช่วงเทศกาลปีใหม่ที่จะมาถึงนี้แล้วพบกันในคลิปต่อไปสำหรับในวันนี้ต้องบอกว่าใจเจี้ยนขอบคุณสวัสดีครับ